ค่ะสวัสดีค่ะเราก็มาเจอกับครูปูอีกแล้วกับวิชาภาษาไทยนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปออนไลน์ก่อนนะคะในเมื่อว่าครูติดภารกิจในช่วง เก้าโมงเช้านะคะจึงไม่สะดวกในการสอนนะคะให้นักเรียนนะคะดูทบทวนในคลิปออนไลน์กันไปแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านส่งครูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวครูปูมีคลิปนะคะเราไปดูคลิปกันเลย
ค่ะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการเขียนปกรายงานนั่นเอง นะคะ นักเรียนเคยเขียนปกรายงานกันไหมคะ ครูรู้ว่านักเรียนเคยเขียนกันทุกคน เอ๊ะจะเขียนกันได้แบบไหนเอ่ย เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างอันที่หนึ่งนะคะ จะเป็นในเรื่องของการ รายงานกลุ่ม อันนี้จะเป็นในเรื่องของเอากลุ่มสาระของรายวิชาขึ้นนั่นคือสาระวิชาภาษาไทย เราเรียนวิชาอะไรบ้าง ภาษาไทยวิคิตก็แล้วแต่ว่าครูท่านใดจะเอาแบบไหนหรือทางโรงเรียนนะคะ ส่วนมากจะเอาแบบไหนกัน แต่นี่คือตัวอย่างที่หนึ่งสามารถเขียนได้นะคะ อาจจะเอากลุ่มสาระไว้ข้างบน ต่อมาก็คือเรื่อง เรื่องคือเรื่องอะไรคะ คำควบกล้ำนั่นเองนะคะ หรือแล้วแต่เรื่องที่ครูจะกำหนดให้ ชื่อเด็กหญิงอะไรนี่ก็คือชื่อเราชั้นอะไร โรงเรียนอะไร ภาคเรียนที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ของเราปัจจุบันคือภาคเรียนเท่าไหร่คะ ภาคเรียนที่สอง ใช่ไหมคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง เสนอ เสนอค่าย เสนอครูผู้สอนนั่นเอง แล้วแต่อาจจะบอกว่าครูอาจจะให้กำหนดไว้ว่าส่งรายงานวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั่นเอง เอ๊ะ อันนี้นานไปหรือเปล่า เราไปต่อกันเลยค่ะ ค่ะ มาต่ออันที่สอง อ่า อันนี้จะเป็นในเรื่องของปกรายงานนะคะ ในเรื่องของบทเสภาขุนช้างขุนแผนนี่จะพี่ เอ่อ ครูจะยืมของพี่ป หก มาของที่อื่นนี่คือตัวอย่างนะคะ อาจจะเป็นการชวนคิดชวนคุยตอนกำเนิดพายงามนั่นเอง นี่เดี๋ยวพวกเราอยู่ป หก เดี๋ยวพวกเราก็จะได้เรียนกันนะคะ จะทำโดยใครคะ นั่นก็คือพวกเราเองต้องบอกชื่อนามสกุลชั้นแล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยเสนอใครเอ่ย อ่า เสนอคุณครูนี่เอง ครูชื่ออะไร ใครเขียนผิดนะ โดนด้วย <laughs> พูดเล่นนะคะ อ่า ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของข้างล่างจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ตอน สี่ตอนด้วยกัน อ่า บอกทั้งรายวิชาลำนำภาคเรียน แล้วก็สุดท้ายอาจจะเป็นโรงเรียนนะคะ ค่ะมาดูตัวอย่างอันที่สามกัน อันนี้จะมีลูกเล่นนิดนึง นะคะ ตัวหนังสืออาจจะแบบมีการโค้งเล่นสีสันชวนให้น่าอ่านนะคะอันนี้จะเป็นของรายงานเรื่องคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะคะ ผู้จัดทำโดยใครนักเรียนนั่นเองนะคะ ภาคเรียนที่เท่าไหร่ เสนอก็คือเสนอใครคะ ครูผู้สอนนั่นเอง แล้วก็รายวิชานะคะ อาจจะเป็นวิชาภาษาไทยวิทย์คณิตอังกฤษอันนี้เป็นต้นสุดท้ายอาจจะเป็นโรงเรียนของเราโรงเรียนอะไรเสงี่ยมนะคะวิทยานุกูลนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของปกรายอันนี้ปกรายงานไม่มีตายตัว นะคะ จะมีไม่มีตายตัวเลย อยู่ที่ว่าครูหรือโรงเรียนจะกำหนดแบบไหนนั่นเองนะคะ มาดูต่อค่ะตัวอย่างของปกรายงานนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันก็คือปกนอกนะคะ ปกนอกก็จะมีที่ครูให้ดู อันที่หนึ่งคือชื่อรายงาน สอง เสนอ สาม ผู้จัดทำ สี่ ภาคเรียน ห้า โรงเรียนนั่นเอง ปกรองคือปกข้างในสีขาวนะคะเอ่ออันนี้จะไม่เขียนอะไร แล้วก็ปกในอาจจะมีปกเหมือนกับปกหน้าก็ได้ แต่อาจจะไม่มีสีสันก็ได้นะคะ นี่ปกรายงานออกแบบเป็นสามส่วนด้วยกันคือปก นอก ปกรอง แล้วก็ปกในนั่นเองค่ะ อ่าค่ะ ต่อมาก็คือนี่คือรายงานที่เราจะต้องทำกันนะคะ นี่คือตัวอย่างรายงาน คือจะมีรายงานเรื่องอะไรคะ จุดๆๆอาจจะเป็นในเรื่องของอ่าการเรียนออนไลน์ในวิชาภาษาไทยก็ได้ เรื่องอะไรคะ การย่อความ การเขียนจดหมายอย่างนี้เป็นต้น อ่า คุณครูชื่ออะไร คุณครูปภาวรินทร์ ละโคตรนั่นเอง จะทำโดยใครคะ อืม นักเรียนนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นชื่อ อ่า อย่างเช่น พิชยกร อย่างนี้เป็นต้น อ่า แล้วก็ชั้นป สี่ เลขที่เท่าไหร่ก็เขียนไป รายงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มรายวิชาอะไรคะ ของครูวิชาอะไร ภาษาไทย ภาคเรียนที่เท่าไหร่คะ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะคะ โรงเรียนอะไร เสงี่ยมพิทยานุกูล นี่คือแบบที่เราจะต้องทำกันของโรงเรียนเรา หรือในวิชาของครู มีใครสอบถามอะไร สามารถสอบถามคุณได้นะคะ ค่ะ อันสุดท้ายท้ายสุดนะคะ วันนี้เราไม่มีการบ้านการให้นักเรียนพักผ่อนสมองก่อนเนาะ ศึกษาในการเรียนรู้ในการเขียนปกรายงานแค่นั้นเองนะคะ สรุปก็คือการเขียนปกรายงานได้ถูกต้องครบถ้วนนะคะ จะทำให้ผู้อ่านนั้นเข้าใจง่าย ถูกต้องครบถ้วนก็คือบอกในเรื่องของชื่อเรื่องเสนอใคร ผู้จัดทำคือใคร อยู่ในหมวดของหรือในสาระกลุ่มวิชาอะไรนะคะ ภาคเรียนที่เท่าไหร่ นะคะ ปีการศึกษาที่เท่าไหร่แล้วก็โรงเรียนอะไร นี่ก็จะมีในส่วนประกอบก็มีอยู่แค่นี้จะอยู่ที่ว่าอันไหนจะขึ้นก่อนขึ้นหลัง บางคนก็อาจบางอ่าบางกลุ่มวิชาอาจจะเอาชื่ออ่าผู้จัดทำขึ้นก่อนแล้วก็มาเอาเสนอใครอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ที่แน่ๆเราต้องบอกชื่อเรื่องในเรื่องของปกรายงานแค่นั้นเองอ่าอันนี้เราจบในเรื่องของการเขียนปกรายงานแล้วนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถสอบถามครูได้วันนี้เราไม่มีการบ้านนะคะ อืมสำหรับวันนี้ครูปูขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดูคลิปกันเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านส่งครูปูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูปูก็จะมีเพียงเท่านี้ให้นักเรียนเรียนนะคะสำหรับชั่วโมงหน้าเรามาติดตามกันว่าครูปูจะมีเรื่องอะไรไปเรียนรู้กันเลยค่ะ